มีลูกพี่ลูกน้องกันมีญาติพี่น้องกันมีเพื่อนมีหมู่เห็นว่าเออเขาว่างงาน เขาอยากมีงานทำมีเงินเดือนเป็นกอบเป็นกำก็ชวนกันมาเดือนพฤษภานะพฤษภามิถุนา ว่าไปเรื่อยเลยกรกฎาสิงหายังมีคนจะฝึกผมก็ยินดีนะครับ จะหาเงินสนับสนุนให้ เราได้อบรมกันไปแล้วก็มีงานมีการทำ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะ ถ้าเราเทียบกับอิสราเอลเนี่ยอิสราเอลเนี่ยสมมุติว่าเราได้ หกพัน ที่นี่ก็ได้ หกหมื่น ที่นั่นนะก็ประมาณสิบเท่าใช่ไหมอ่าแต่เนี่ย สองหมื่นห้าพัน นะถ้าสิบเท่าของอิสราเอลเท่าไหร่ สองแสนห้าหมื่น นะเนี่ยขับรถเนี่ยแล้วก็พอดีมีน้องคนหนึ่งใช่ไหมจะกลับไปอิสราเอลเย็นนี้เลยได้ทอสามไปละก็จะได้อัพราคาขึ้นมาก็จะได้มีเงินมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่านะครับ
กลับไปได้ด้วยเหรอ
ทุกท่านที่ผ่านการฝึกอบรมไปแล้วนะครับ ก็นำความรู้ไปใช้ประโยชน์ไปต่อยอดและจะต้องนะครับสำหรับบางอาชีพ จะต้อง แย่ง Market Share นะ เบเกอรี่ฟิวชั่นโอ้โหคู่แข่งเยอะมากอันนี้น่าเป็นห่วงนะครับเอ่อทำขนมเนี่ยขนมเบเกอรี่ต่างๆเนี่ยคู่แข่งเยอะเราจะไปเราจะไป แย่งชิงตลาดอย่างไรกาแฟเดินไม่กี่ก้าวก็เจอร้านกาแฟสดเต็มไปหมดเลยเออแล้วจะไปสู้เขาอย่างไรกาแฟเราจะเหนือกว่าเขาได้อย่างไรนะเขาก็มีรูปแบบหลายอย่างเดี๋ยวนี้ก็มี food truck เอ่ยมีรถ พ่วงเอ่ยนะซาเล้งเอ่ยเอาที่บ้านบ้างที่ห้างบ้างที่ศูนย์ราชการบ้างมีหลากหลายรูปแบบแต่ กาแฟอันไหนที่ รสชาติไหนที่สามารถนะครับ เป็นที่ถูกปากถูกถูกใจของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเราได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเราก็ต้องไปต่อยอดปรับปรุงนะว่ากาแฟของเราจะมีรสชาติที่อร่อยได้ไหมนะครับไม่ใช่กาแฟที่อาจารย์สอนแค่นี้แล้วจบแค่นี้นะเขาก็ยังมีกาแฟรสทุเรียนยังมีกาแฟมะพร้าวมีโอ้โหหลายอย่างเหลือเกินเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไป ปรับปรุงแล้วก็ต้องหาตลาดนะครับเบเกอรี่ก็เหมือนกันไม่ใช่แค่ออนไลน์อย่างเดียวนะไม่ใช่ออฟไลน์อย่างเดียวออนไลน์ก็ต้องทำด้วยนะแล้วก็ต้องหาทำเลหา location ที่ดีๆนะครับเรื่องเหล่านี้มันมีรายละเอียดอีกที่จะต้องไปศึกษาเงินลงทุนของเราขาดทุนไม่ได้นะไอ้ต่างกับขับรถนะขับรถนี่รถก็รถเถ้าแก่เนาะอ่าอันนี้เราก็รถของบริษัทไม่ต้องไปลงทุนซื้อรถแต่เบเกอรี่นี่สิมันต้องลงทุนน่ะนะกาแฟก็เหมือนกันมันก็ต้องลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขาดทุนไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมีความมั่นใจในฝีมือต้องไป ฝึกฝนนะฮะวิทยายุทธของตัวเองที่บ้านนะลองทำดูว่าให้คนใกล้ๆชิดอ่ะบอกให้ตอบมาตรงๆนะอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยนะไปบอกแฟนนะห้ามมาเอาใจกัน แล้วเขากินแล้วก็อืมทำหน้าหยีก็โอเคนะเสร็จแล้วคราวนี้เราต้องฝึกต่อแต่ถ้ากินปุ๊บลูกหลานโอ้แม่ขอขออีกนะอยากให้แม่ทำอีกเออนี้เริ่มใช้ได้เราไปให้เพื่อนทานดูซิคนข้างบ้านทานดูซิกลุ่มนักเรียนใช่ไหมเป็นกลุ่มเป้าหมายจะไปขายที่โรงเรียน รสชาตินี้เด็กๆชอบใช่ไหมก็ต้องอ่าดูกลุ่มกลุ่มตลาดของเราด้วยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญจังหวัดเองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็จะหาตลาดให้ตลอด เรามีรายได้ต่ำมากนะฮะเขาถึงมาครม.สัญจรที่บ้านเรานะครับคือรายได้ต่อหัวประชากรบ้านเราเนี่ยเกือบสุดท้ายของประเทศคืออันดับที่เจ็ดสิบหกของประเทศนะนราธิวาสนี่ต่ำสุดนะครับของเรานี่เกือบสุดท้ายและรายได้จากการท่องเที่ยวเราเนี่ยอันดับที่เจ็ดสิบเจ็ดของประเทศ คิดดูแล้วกันสุดท้ายเลยอ่ะต่ำมากรายได้จากการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เป็นธรรมดานะครับที่เราจะต้องมาหาดูว่าเราจะส่งเสริมคนบ้านเราเนี่ยให้มีรายได้จากการท่องเที่ยวให้ได้มากที่สุด ได้อย่างไรนะฮะการฝึกอาชีพการส่งเสริมอาชีพการหาตลาดให้จึงสำคัญอย่างเช่นเรื่องผ้า เราเรามีการออกแบบผ้ามีการสร้างวิทยาลัยผ้าทอผ้าย้อมผ้าตัดเย็บผ้านี่ฝึกไว้หลายรุ่นมากนะครับแล้ววันนี้มันก็ผลิดอกออกผลเพราะกลุ่มต่างๆเนี่ยบ้านเราก็ทอผ้าสวยอยู่แล้วโดยพื้นฐานพอออกแบบผ้าเนี่ยอย่างเงี้ยผ้าอย่างเงี้ยตัดออกมาอย่างเงี้ยสวยเนี่ยคณะรัฐมนตรีผมให้ใส่หมดเลยนะครับให้ใส่ผ้าของเราหมดเลยผ้าขีดสลับหมี่แล้วก็มีผ้าพันคอด้วยทุกคนเขาก็ชมว่าสวยนะข่าวคือข่าวภาพออกไปสวยนะฮะตัดออกมาสวยสั่งซื้อเต็มไปหมดเลยแต่ถามว่าหยุดแค่นี้ได้ไหมไม่ได้นะฮะวันที่แปดเนี่ยมะรืนเนี่ย เขาก็จะมีประชุมเชิญผู้ว่าทั้งประเทศเชิญนายอำเภอทุกอำเภอและผู้กำกับสถานีตำรวจ ทุกแห่งไป รับนโยบายจากนายกรัฐมนตรีเรื่องแก้หนี้นอกระบบ จังหวัดอื่นๆฟังก็เฉยๆว่าอ้าวผู้ว่าก็เตรียมตัวไปรับนโยบายแต่ผมเห็นอย่างเงี้ยคนไปเนี่ยโอ้โหหลายพันคนสมองมันต้องคิดละเมื่อวานเรียกพัฒนาการจังหวัดบอกไปคุยดูใครเป็นคนจัดเรื่องนี้ เขาเช่าที่อยู่แล้วอ่ะ มันมีที่เหลือไหม ไอ้บริเวณมอบนโยบายอ่ะเอาของเราไปขายเอาผ้าเราไปขายให้ได้ถ้าไอ้คนทำเรื่องนี่เขา เขาบอกเอององแงนู่นนี่นั่นโทรหารัฐมนตรีเลยนะที่ดูแลเรื่องนี้เราจะเอาผ้าของเราไปขายเพราะอะไรเพราะผ้าเราเนี่ยสร้างรายได้ให้จังหวัดนี่เยอะมากปีที่แล้ว เรามีรายได้จากการท่องเที่ยวนะจังหวัดต่างๆนี่เขาบอกมีรายได้หลักสำคัญมาจากการท่องเที่ยวแต่จังหวัดเราเนี่ยรายได้จากการท่องเที่ยวสอง ร้อย สี่สิบล้าน เท่านั้นเองทั้งปีบางจังหวัดเขาอาทิตย์เดียวเขาได้สองร้อยกว่าล้านแล้ว ของเราทั้งปีได้สองร้อยกว่าล้านแต่รู้ไหมว่าผ้าเราได้เท่าไหร่ หนึ่งพันเก้าสิบ ล้านบาท เยอะมากเพราะฉะนั้นเรามีศักยภาพตรงนี้เราก็ต้องค้าขายครับผมก็เลยบอกไม่รู้ยังไงก็ต้องไปขายนะ พยายามหาตลาดตลอดแล้วกลุ่มชาวบ้านเนี่ยที่วิสาหกิจที่ทำเรื่องผ้าเขาก็ขยันเขาก็พร้อมไปลุยกับเราเอาถ้าชาวบ้านพร้อมส่วนราชการก็พร้อมทุกส่วนก็บูรณาการกันนะครับกำลังรอคำตอบวันนี้ถ้าพร้อมปุ๊บวันนี้แพ็คของ เคลื่อนนะฮะไปขายของเลยนะฮะนี่ก็คือวิธีการทำงานแบบราชการมันต้องมันต้องรวดเร็วมันต้องไวต้องแยกตลาดได้นี่นะครับเพราะฉะนั้นให้มั่นใจได้ไปบอกญาติพี่น้องเรานะครับผู้เข้ารับการอบรมนะครับว่าจังหวัดยินดีนะแล้วก็ยังมีอีกหลายอาชีพนะครับที่พยายามทำให้นะฮะคนในจังหวัดหนองบัวลำภูเราเนี่ยได้มีอาชีพมีเงิน มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเรื่องการท่องเที่ยวอันนี้เรียนเลยนะครับเราแพ้เขาก็จริงแต่ว่าภายในอีกสองปีสามปีเรา จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าครม.มาเมื่อกี้ผมก็ขอขอทางคณะรัฐมนตรีไปหลายโครงการเหมือนกันนะครับโครงการหนึ่งเนี่ย เอ่อน่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือ zipline zipline เนี่ยก็คือที่โหนเนี่ยเป็นสลิงเนี่ยเห็นไหมโหนลงไปเลยอย่างนั้นนะครับถามว่าไปทำที่ไหนไปทำอยู่ที่ สกายวอล์กของเรานะฮะภูแอ่นเนี่ยตรงโนนสังนะรู้จักไหมเอออุทยานภูเก้าภูพันคำนะไอ้ตรงนั้นเนี่ยในประเทศไทยถามว่าสกายวอล์กมีไหมมีดีกว่าเราอีกนะสวยกว่าเราอีกหลายที่เลยเชียงคานก็ใหญ่กว่าเรา แล้วเราก็ทำสกายวอล์กเหมือนเขาถ้าเราทำเหมือนเขา สู้เขาได้ไหมจังหวัดเล็กๆมันสู้ไม่ได้เพราะมันต้องเด่นกว่าเขาก็คือมีที่นี่ที่เดียวคือมีทั้ง zipline และสกายวอล์กนะครับเดินสกายวอล์กเสร็จแล้วเนี่ย ขี้เกียจลงไปข้างล่างนั่งรถสองแถวกลับไปเข้าไปที่จอดรถที่อุทยานไม่ต้องนั่งสองแถวกลับโหนลงไปเลยนะฮะโหนลงไปเลยนะ ไปที่จอดรถแต่ยังไม่ถึงที่จอดรถหรอกพอลงไปปุ๊บนี่ก็จะเจอร้านกาแฟของพวกเราเจอร้านขายผ้าของที่ระลึกนักท่องเที่ยวก็จะต้องมาแวะซื้อของก่อนเนี่ยมันเป็นเทคนิคนะครับที่จะทำให้เราได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นและติดกับสกายวอล์กวันนี้หลวงพ่อท่านนะฮะหลวงปู่ก็เริ่มแสดงอภินิหารแล้วนะฮะช่วยจังหวัดหนองบัวลำภูเพราะว่ามีคนไปขอโชคลาภที่ปู่หลวงใกล้ๆสกายวอล์กหลังจากที่ทำศาลให้ท่านใหม่นะครับอัญเชิญเรียบร้อยแล้วมีคนไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ ถูกสองใบสิบสองล้านนะครับนะ ซื้อตรงไหนซื้อตรงสกายวอล์กด้วยอ่าลอตเตอรี่ตรงสกายวอล์กถูกสิบสองล้านอันนี้ไปบอกนะอันนี้ของจริงไม่ได้มาแต่งนิยายมาหลอกกันนะอันนี้เป็นเรื่องจริงข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเราไปพูดได้เลยนะครับไปประชาสัมพันธ์ได้เลยเพราะฉะนั้นสายมูที่ชอบนะฮะเรื่องเหล่านี้ก็อาจจะเดินทางเข้ามานะนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าจังหวัดหนองบัวลำภูเองเนี่ยของเรากำลังเปลี่ยนแปลงเพราะว่าทุกส่วนราชการที่ท่านที่นั่งอยู่เนี่ยมีส่วนร่วมหมดเลยนะครับไม่ว่าจะท่านสัสดีจังหวัดนะทางทหารก็มาช่วยนะครับทางแรงงานทางขนส่งทาง กระทรวง แรงงานประชาสัมพันธ์ทางอำเภอฝ่ายปกครองเขาก็มาช่วยทำงานในเรื่องนี้นะเพราะวันนี้ถ้าเราทำงานอย่างเงี้ยบูรณาการกันไปอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะทำให้ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภูบ้านเรานะก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็ฝากเรียนเลยนะครับว่ายังไงนะช่วยประชาสัมพันธ์นะครับทางจังหวัดยังมีโครงการดีๆ อีกเยอะนะครับ ในส่วนลูกหลานเราเร็วๆนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอีกนะครับจะมีหลักสูตร อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้อาจจะเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับการดูแลซ่อมบำรุงรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งผมก็ของบประมาณไป จังหวัดอื่นผมไม่ทราบเขาทำอย่างไรแต่จังหวัดนี้จะมีการดูแลบำรุงรักษาซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับพอจบหลักสูตรเนี่ยจะมีงานทำเพราะศูนย์เกี่ยวกับรถยนต์ อี วี เนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะครับในประเทศไทยรถยนต์ที่ใช้น้ำมันสันดาปจะลดน้อยลงน้อยลงนะครับและความต้องการแรงงานทางด้านนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเตรียมคนของเราให้เก่งเรื่องนี้ก่อนก่อนคนอื่นเขาจะได้มีงานทำก่อนนะนี่เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้น คนที่มาบริหารเรื่องนี้ก็ต้องคิดไปข้างหน้านะฮะก่อนจังหวัดอื่นๆมันท้าทายนะฮะจังหวัดเล็กๆอย่างนี้ใครว่าจนใครว่าอะไรก็แล้วแต่เคยเหตุเกิดเหตุอุทัยสวรรค์อะไรที่เป็นข่าวที่ไม่ดี ภาพเก่าๆจะลืมไปนะฮะจะเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งใหม่ๆแล้วข้าราชการที่นี่นะครับส่วนราชการทุกส่วนก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้จังหวัดหนองบัวลำภู โดดเด่นขึ้นมาในทางที่ดีนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงแล้วก็ให้ทุกคน ที่รู้จักจังหวัดหนองบัวลำภูอยากจะมาที่นี่ครับถ้ามากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับแถวหนองคายบึงกาฬอุดรเลยต้องแวะหนองบัวลำภู